Asian Jam สัปดาห์นี้นะครับผมขอนำเสนอสกู๊ปของหนุ่มฮิปฮอปสุดเท่เป็นใครไปไม่ได้ครับ นั่นก็คือ Jay Park นั่นเองนะครับ กับคอนเสิร์ตครั้งแรกในประเทศไทยครับ ที่มีชื่อว่า Jay Park I Like to Party Tour Live in Bangkok 2013 นั่นเองครับ พร้อมแล้วใช่ไหม ถ้าพร้อมแล้วเราไปโยกย้ายกับหนุ่ม Jay Park กันเลยดีกว่าครับ
Asian Jams.
I step up in this place. 즐거움이 벌써부터 느껴져. Make 'em say yeah, yeah, yeah. 기분이 좋네, 네, 네.
รู้สึกยังไงบ้างคะกับการมาเมืองไทย แล้วก็มาพบกับ Jay Walker แล้วก็แฟนๆชาวไทยทุกคนในวันนี้
아, 네, 너무 좋죠. 3년 만에 이렇게 왔는데, 이렇게 팬분들 이렇게 다시 보고, 또 이제 내일 공연도 하고, 기분 좋죠.
ค่ะเมื่อมาถึงเมืองไทยครั้งแรก สิ่งแรกเลยที่เจพาเขาคิดจะทำคืออะไรคะ
아, 일단 팟타이 먹는 거랑, 그리고 아직 태국에서 약간 이 nightlife 문화를 못 느껴봤어요. 그래서 예, 그냥 좀 놀아보고 싶어요, 태국에서.
ครั้งแรกค่ะที่รู้ว่ามาจัดแฟนมีตติ้งในรูปแบบปาร์ตี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่มีแฟนมีตติ้งในรูปแบบปาร์ตี้แบบนี้เกิดขึ้นที่เมืองไทยนะคะสำหรับเขาเองรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็เตรียมตัวมายังไงบ้างคะ
네네, 당연히 있죠. 내일은 이제 공연과 이제 팬들과 같이 즐기는 게임이 준비되어 있죠.
And we turn up, up, go and jump, jump. 인생을 즐기고 살아야 살맛이 나는 거지.
Yeah, boy. Live that good life.
여태까지 열심히 살아왔으니까
Yup.
오늘만큼 죽을 듯이 놀아.
Baby, nothing on you, baby. Never say hi, never say hey. You shouldn't worry about what they say, 'cause they got nothing on you, baby. Nothing on you, baby.
เราจะ사랑이 되지 내가 너에게 뭘 거지.
I'm so happy to be back in Thailand and Bangkok. It's been 3 years since I seen y'all.
Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your. Ooh, baby, 너가 좋아서 you drive me crazy. 이 생각만 해도 기분이 좋아, 기분이 좋아. 이 느낌, 너만 느끼게 할 수 있는 느낌. 난 저 끝까지 느끼고 싶어. 내 곁에 있어줘, 바뀔 수 있어. 에이. 언제나 너만 바라봐. 나도 모르게 괜히 웃음이 나와. 에이, 에이, 나 크게 소리 외치고 싶어. 너와 함께라면 즐거워. 지날수록 더 좋아져. 좋아, 이 모든 것이 좋아. 너와 함께라면 즐거워. 시간이 지날수록 더 좋아져.
Asian Jams.
โยโย่นะฮะเป็นไงล่ะครับผมนั่นก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับของงานแถลงข่าวรวมไปถึงนะครับบรรยากาศของงานแฟนมิทติ้งที่หนุ่มเจปาร์คเนี่ยเขาเอาใจแฟนๆชาวไทยกันแบบจุใจเลยนะฮะใครเนี่ยที่ไปสนุกในวันนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าคงฟินกันน่าดูเลยนะฮะเอาเลยครับหมดเวลาในช่วงนี้แล้วนะครับกลับมาติดตาม Asian Jam กันต่อนะครับว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นกิจกรรมอะไรของศิลปินคนไหนแล้วเจอกันนะครับ